สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องโปรแกรมตัดเกรดโดยใช้ if-else ด้วยภาษา C บนโปรแกรม Visual Studio Code นั่นเองค่ะ ถ้าใครเนี่ยเคยสงสัยว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยจะช่วยเราคิดเกรดจากคะแนนที่ผู้ใช้เนี่ยป้อนเข้ามาได้ยังไง วันนี้เราก็จะมาเรียนรู้กันค่ะ อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาทำการเปิดโปรแกรม Visual Studio Code กันเลยค่ะ ถัดไปนะคะครูก็จะทำการ add folder to workspace ค่ะ ครูขอเก็บไว้ในไดรฟ์ D นะคะ จากนั้นเราก็ทำการ new folder ขึ้นมาค่ะ ครูขอตั้งเป็น grade project นะคะ จากนั้นเราทำการ add ได้เลยค่ะ ถัดไปนะคะเราจะทำการสร้าง new file ขึ้นมาค่ะ เป็น grade dot c นะคะ กด enter ถัดไปบรรทัดแรกนะคะ เราทำการ sharp include ก่อนค่ะ stdio h อันนี้นะคะเป็นคำสั่ง sharp include studio h นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นส่วนสำคัญที่สุดที่เราต้องใช้ในโปรแกรมนี้นะคะ คือมีการรับค่าจากผู้ใช้แล้วก็แสดงผลออกมาทางหน้าจอเนาะ มันเป็น library ชนิดหนึ่งค่ะที่ทำให้เราเนี่ยสามารถใช้ฟังก์ชัน printf หรือว่า scanf ได้นั่นเองนะคะ ซึ่งเราจะได้ใช้ในโปรแกรมนี้อย่างแน่นอนค่ะ ถัดไปนะคะเป็นฟังก์ชันหลักของโปรแกรมนะคะ ก็คือ int main ค่ะ main วงเล็บปีกกาค่ะ int main นะคะ เป็นฟังก์ชันหลักของโปรแกรมในทุกตัวของในภาษา C นะคะ ตรงนี้นะคะเราเนี่ยกำหนดให้ main เนี่ยเป็นฟังก์ชัน int หรือว่า integer นั่นเอง ซึ่งหมายความว่าโปรแกรมนี้นะคะ จะต้องทำการคืนค่ากับเป็นตัวเลขไปยังระบบปฏิบัติการที่ได้ทำงานเสร็จแล้วนะคะ และนั่นคือเหตุผลที่เราต้องมี return ศูนย์ในท้ายโปรแกรมค่ะ ตัวถัดไปเราจะทำการ int score นะคะ ประกาศตัวแปรนั่นเองค่ะ เราจะประกาศตัวแปร int score นะคะ หรือว่าจำนวนเต็ม เพราะว่าคะแนนของนักเรียนเราเนี่ยจะเป็นแบบไม่มีทศนิยมเนาะ เช่น สี่สิบห้า เจ็ดสิบห้า แปดสิบเก้า เก้าสิบ อะไรอย่างนี้นะคะ ถัดไปเป็นการรับค่าจากผู้ใช้นะคะ print f นั่นเอง วงเล็บ double quote enter your score เนาะ เป็นการกรอกข้อมูลนะคะ ให้ผู้ใช้เนี่ยกรอกเข้ามาว่าได้คะแนนเท่าไหร่ scan f Double quote เปอร์เซ็นต์ d comma and score นะคะ Printf เนี่ย คือใช้สำหรับข้อความพิมพ์ข้อความไปยังหน้าจอนะคะ โดยให้ผู้ใช้เนี่ยเห็นว่าผู้ใช้ควรกรอกอะไรเข้าไปนั่นเองค่ะ ส่วน scanf นะคะ เปอร์เซ็นต์ d เนี่ยคือรูปแบบหนึ่งของข้อมูลที่เราต้องการ ซึ่งหมายความว่าเป็นเลขจำนวนเต็มนั่นเองค่ะ โดยเก็บค่าไว้ที่ตัวแปร score นั่นเอง ถัดมานะคะ เราจะทำการตรวจสอบช่วงคะแนนหรือว่าการสร้างเงื่อนไขนั่นเองค่ะ โดยใช้ if นะคะ if else นั่นเองที่เราพูดไปข้างต้นนะคะว่าจะเรียนกัน if score มากกว่าเท่ากับ แปดสิบ ปีกา printf double quote your grade A backslash n นะคะ เพื่อทำการขึ้นบรรทัดใหม่นั่นเอง อ่ะ ถ้าคะแนนของนักเรียนนะคะ อยู่ในช่วงมากกว่าหรือเท่ากับ แปดสิบ เนี่ย แสดงผลออกมาก็จะเป็น your grade A นั่นเอง เงื่อนไขถัดไปเป็น else if นะคะ score มากกว่าเท่ากับ เจ็ดสิบ เนาะ ปีกา print f เป็น quote your grade B ก็คือถ้านักเรียนเนี่ยคะแนนอยู่ในช่วง เจ็ดสิบ ถึง เจ็ดสิบเก้า นะคะ ระบบก็จะแสดงเป็น your grade B นั่นเอง เงื่อนไขถัดไปเราก็ใช้คล้ายๆกันเลยค่ะ งั้นครูขออนุญาตก๊อปนะคะ เพื่อให้มันรวดเร็วต่อการทำงานเนาะ อ่า แล้วก็ Ctrl V เลย ครูจะเปลี่ยนจาก เจ็ดสิบ เป็น หกสิบ นะคะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นเกรด C เมื่อนักเรียนเนี่ยมีคะแนน หกสิบ ถึง หกสิบเก้า นะคะ ระบบก็จะแสดงเป็น your grade C นั่นเอง อ่ะ อันนี้ก็ก๊อปเหมือนเดิมนะคะ เพื่อรวดเร็วในการทำงาน เปลี่ยนจาก หกสิบ เป็น ห้าสิบ ค่ะ แล้วก็เกรด D ขออภัยค่ะ ครูลืม backslash n อันดับสุดท้ายนะคะ เป็นคำสั่ง else นะคะ ปีกกา print f your grade เกรดอะไรคะ เกรด F นั่นเอง แล้วก็ slash n ถ้านักเรียนนะคะ คะแนนต่ำกว่า ห้าสิบ ขึ้นลงไปนะคะ เราก็จะแสดงเป็น your grade F นั่นเองนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือทำการอะไรคะ ที่ครูบอกไปข้างต้นก็คือ return ศูนย์เนาะ ถ้าเราเนี่ยไม่ใส่ return ศูนย์ให้เขานะคะ เราลืม return นะคะ โปรแกรมอาจจะยังทำงานได้อยู่ค่ะ แต่ว่าอาจจะเกิดข้อผิดพลาดบางอย่างนะคะ ดังนั้นเราควรใส่ไว้ดีกว่าเนาะ เผื่อไว้เพื่อความปลอดภัยที่ดีที่สุดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการ run code ครูจะใส่ แปดสิบ นะคะ นี่นะคะ พอครูกรอกเข้าไปแล้วก็จะได้ your grade A ขึ้นมานะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อกี้แผ่นดินไหวค่ะ ครูนี่นั่งช็อกเลยนึกว่าครูเนี่ยนอนน้อยหรือว่าเป็นอะไรที่ไหนได้ ไปถามเพื่อนมา เพื่อนก็เป็นเพราะว่าแผ่นดินไหวนั่นเองนะคะ เป็นไงกันบ้างคะทุกคนคลิปนี้นะคะ โค้ดเข้าใจง่ายแล้วใช่ไหมคะ เนี่ยเราได้เรียนรู้เรื่อง if else ไปนะคะ ในการตรวจสอบค่าคะแนนหรือว่าเลือกเกรดนะคะ ที่เหมาะสมและยังใช้ฟังก์ชัน printf scanf นะคะ ลองนำโค้ดนี้ไปปรับดูกันนะคะ อาจจะได้ฟังก์ชันใหม่ๆในการรับค่าคะแนนโดยใช้ switch case หรือว่าอะไรก็แทนได้นะคะ แล้วแต่นักเรียนเลยนะคะ เพื่อเอาไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ถ้ามีคำถามหรือว่าข้อสงสัยอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ